สวัสดีครับ สวัสดีชาวไซก้อยทุกคนด้วยนะครับเพราะผมโฟนตุงเหมือนเดิมนะครับ เอาละครับพรีวิว 3 คู่ในค่ำคืนวันนี้มีเกมไหนที่น่าสนใจกันบ้างไปดูเลยครับ แต่ก่อนที่จะพูดคุยกันนะครับฝากไว้เหมือนเดิมครับสำหรับทางพักยก 77 นะครับ เอาละครับ 3 คู่ในคืนนี้นะครับที่หยิบยกมาคุยกันนะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงครับสวีเดนซูเปอร์เรดเทนนะครับก็เป็นเกมระหว่างแรนสโครนาครับทีมจ่าฝูง วันนี้ยกพลบุกไปเยือนวาเบิร์กทีมอันดับที่ 14 นะครับสำหรับแรนสโครนาครับ5นัดหลังสุดในการเล่นเกมลีกครับชนะรวดทั้ง 5 นัดเลยครับฟอร์มการเล่นนี่ถือว่าดีจัดๆนะครับฟอร์มกำลังมาทีเดียวครับวันนี้ยกผลบุกไปเยือนวาเบิร์กครับซึ่ง 5 นัดหลังสุดในการเล่นเกมลีกชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ไป 1 ครับคู่นี้ก็น่าจะเป็นเกมที่สู้กันสนุกเลยครับแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยฟอร์มการเล่นที่แลนสโครนากำลัง top form แบบนี้นะครับผมก็เชื่อว่าเกมนี้พวกเขามีดีพอแล้วครับที่จะบุกไปเยือนวาเบิร์กและจะไม่แพ้อย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นหนึ่งหน้าชนะได้นะครับดังนั้นเกมนี้เชียร์แลนสโครนาไปได้เลยนะครับ มาถึงคู่ที่2ครับในเวลา 5 ทุ่มตรงนะครับโรมาเนียลีกาวันนะครับก็เป็นเกมระหว่างทีมอย่างเซฟซี่ครับทีมรองจ่าฝูงยกพลบุกไปเยือนกอเรียบูซูนะครับซึ่งเป็นทีมอันดับที่9นะครับสำหรับทีมอย่างเซฟซี่นะครับเปิดสนามนัดแรกนะครับก็ชนะคู่แข่งนะครับอย่างโพลีเทคนิก้านะครับ1-0ครับก็เป็นการเปิดฉากนะครับในฟุตบอลโรมาเนียลีกาวันได้อย่างสวยงามครับก็น่าจะได้ความมั่นใจมาพอสมควรครับวันนี้บุกไปเยือนทีมอย่างกรอเรียบูซูครับซึ่งไม่ชนะใครทุกรายการมา 5 เกมติดนะครับนัดที่แล้วในเกมนัดเปิดสนามลีกาวันของโรมาเนียนะครับเสมอกับเปโตรุนไป 0-0 ครับก็ถือว่าคู่นี้นะครับบูซูนะครับเป็นทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาเล่นในฟุตบอลโรมาเนียลีกาวันนี้เป็นครั้งแรกครับเพิ่งก่อตั้งสโมสรในปี 2016 นะครับดังนั้นวัดกันในเรื่องของประสบการณ์นะครับเซฟซี่ประสบการณ์นี่เก่ากว่าเยอะครับก็เชื่อว่าเกมนี้ไม่น่ามีปัญหาครับในการบุกไปเยือนน่าจะสามารถบุกไปชนะทีมอย่างบูซัวได้นะครับคู่นี้นะครับเชียร์ทีมอย่างเซฟซี่ไปได้เลยนะครับมาถึงคู่ปิดท้ายในคืนนี้นะครับฟุตบอลเดนมาร์กนะครับในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับก็เป็นเกมระหว่าง FC โคเปเกนครับทีมอันดับที่ 3 ของตารางครับยกพลบุกไปเยือนลิงบี้ทีมอันดับที่ 8 นะครับสำหรับ FC โคเปเกนครับอุ่นเครื่องไป 5 นัดครับชนะคู่แข่งไป 3 นัดเสมอ 1 แพ้ไป 1 นะครับวันนี้ก็หมายมั่นปั้นมือเป็นอย่างยิ่งครับที่เกมแรกจะสามารถเก็บ 3 แต้มให้ได้แหละครับวันนี้นะครับบุกไปเยือนทีมอย่างลิงบี้นะครับทีมอันดับที่ 8 ซึ่งอุ่นเครื่อง 3 เกมครับชนะไป 1 แล้วก็แพ้ไป 2 ครับคู่นี้นะครับมีสถิติที่น่าสนใจครับ Head to Head 5 เกมหลังสุดที่เจอทุกรายการครับปรากฏว่า FC โคเปเกนครับชนะรวดทั้ง 5 เกมเลยครับก็เป็นบอลลักษณะแพ้ทางกันอยู่ครับดังนั้นเกมนี้ครับก็เชื่อว่าไม่น่าจะมีปัญหาครับสำหรับ FC โคเปเกนบุกไปเยือนน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ไม่ยากละครับเอาละครับ 3 ทีมที่หยิบมาพรีวิวกันในคืนนี้นะครับเที่ยงคืนตรงนะครับสวีเดนซูเปอร์เลเทนนะครับเชื่อว่าแลนสโครนาน่าจะสามารถบุกไปชนะวาเบิร์กได้แหละครับคู่ที่2ครับ5ทุ่มโรมาเนียลีกาวันครับเซฟซี่น่าจะเก่าพอที่สามารถบุกไปเก็บ 3 แต้มเหนือบูซูได้แหละครับส่วนในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับฟุตบอลเดนมาร์กครับเชื่อว่า FC โคเปเกนนะครับเกมนี้น่าจะสามารถบุกไปชนะทีมอย่างลิงบี้ได้ไม่ยากนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกช่องทางของไซก้อยไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ